สวัสดีค่ะ พอลล่าค่ะ ทีมงานฝ่ายขายบริษัท Dacon Trading จำกัดค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในส่วนของตัวโฟมพิกนะคะ หรือว่าลูกหมูทำความสะอาดท่อค่ะ โฟมพิกของเรานะคะ ยี่ห้อ PolyEurope นะคะนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ผลิตจากโพลียูรีเทนคุณภาพสูงนะคะ ที่มีน้ำหนักเบา ทนทานและยืดหยุ่นได้ดีค่ะ ใช้สำหรับทำความสะอาดหรือรีดน้ำในท่อ ไม่ว่าจะเป็นท่อประกอบใหม่นะคะ เก็บแนวเชื่อมท่อ ท่อเก่าที่มีความสกปรกที่เกิดจากการสะสมของตะกอน ตะกรัน ท่อที่เกิดจากการกัดกร่อนจากสารเคมีนะคะ หรือสะเก็ดสนิมในท่อ หรือท่อส่งผลิตภัณฑ์ หรือท่อส่งน้ำต่างๆนะคะ ซึ่งโฟมพิกเนี่ยมีให้เลือกใช้ทำความสะอาดขึ้นอยู่กับลักษณะของท่อหรือหน้างานนะคะ ด้วยการออกแบบพื้นฐานนะคะของโฟมพิกประกอบไปด้วยโพลียูรีเทนนะคะที่ในลักษณะรูปทรงกระสุนนะคะที่ยืดหยุ่นได้นะคะ หรือรูปทรงกระบอกที่ส่วนท้ายนะคะของโฟมพิกมีการเคลือบสีและความเว้านะคะ เพื่อให้รับแรงดันได้มากขึ้นนะคะ ทำให้โฟมพิกเนี่ยในส่วนของการการเคลือบนะคะ เคลือบสีตรงด้าน ด้านนี้นะคะ จะทำให้โฟมพิกเนี่ยคงรูปนะคะ ผนึกอย่างแน่นหนา แล้วก็แนบสนิทไปกับผนังท่อนะคะ ซึ่งจะช่วยป้องกันการบายพาสของสารขับเคลื่อนนะคะ อย่างเช่นน้ำอากาศหรือผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ช่วยขจัดการปนเปื้อนของผลิตภัณฑ์ได้อย่างแท้จริงค่ะ ความยาวโดยรวมนะคะของโฟมพิกนะคะ PolyEurope ของเราเนี่ยทั้งรุ่นสีน้ำเงินและสีแดงนะคะ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สอง เท่าของท่อส่งนะคะ และขนาดที่ใหญ่กว่าท่อของโฟมพิกจะแตกต่างกันไประหว่าง ศูนย์จุดสองห้า นิ้วถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิ้วค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาดของโฟมพิกและเกรดของท่อนะคะ ซึ่งโฟมพิกนะคะของ PolyEurope เราเนี่ยเราจะแยกกันเป็นสามประเภทให้ให้ให้ได้เลือกกันแบบง่ายๆนะคะ ก็คือแบบความหนาแน่นน้อยนะคะ หรือ low density นะคะ ความหนาแน่น แบบกลางปานกลางนะคะ ก็คือ medium density นะคะ แล้วก็ความหนาแน่นมากนะคะ ความหนาแน่นมากหรือ high density นะคะ ทีนี้เราจะมาคุยกันในแบบแรกนะคะ ก็คือ high density หรือความหนาแน่นมากนะคะ ตัวโฟมพิกเนี่ยจะมีให้เลือกนะคะในลักษณะ ลายไขว้นะคะซิลิคอนคาร์บายหรือมีแปรงลวดด้วยนะคะ อันนี้จะเหมาะสำหรับการทำความสะอาดท่อและการขัดท่อที่แบบ ท่อที่สกปรกมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตัวตัว High Density เนี่ยจะเหมาะมากนะคะ ตัวโฟมพิกนะคะจะผลิตจากโพลียูรีเทนที่มีความเหนียวนะคะ ใช้สำหรับทำความสะอาดภายในท่อที่มีคราบสะเก็ดสนิม คราบตะกรันหรือตะกอนนะคะ ที่เกิดจากการกัดกร่อนนะคะ มีสองสีให้เลือกก็คือสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีแดง ค่าสีน้ำเงินนะคะ ความหนาแน่นอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด ปอนด์ต่อลูกบาศก์ฟุตนะคะ ใช้ทำความสะอาดท่อทุกขนาดนะคะ ที่มีความยาวของท่อปานกลางค่ะ สีแดงนะคะ ความหนาแน่นอยู่ที่ แปดถึงสิบ ปอนด์ต่อลูกบาศก์ฟุต ใช้ทำความสะอาดท่อที่มีความคดเคี้ยว หรือท่อที่มีความยาวที่สุดได้หลายรอบค่ะ แบบที่สองนะคะก็คือ medium density นะคะ ก็คือโฟมพิกแบบมีแถบโพลียูรีเทนไขว้เป็นเกลียวรอบนะคะ แบบนี้ค่ะไขว้เป็นเกลียวรอบ เหมาะสำหรับการทำความสะอาดท่ออย่างมีคุณภาพนะคะ โฟมพิกที่มีแถบโพลียูรีเทนแข็งไขว้เป็นเกลียวรอบนะคะ มีทั้งสีน้ำเงินหรือสีแดงนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะคะ ความหนาแน่นอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด ปอนด์ต่อลูกบาศก์ฟุต ทั้งสองสีเนี่ยสามารถใช้ได้กับข้องอ เก้าสิบ องศาหรือ สาม ทาง และเลื่อนผ่านวาล์วได้อย่างง่ายดายนะคะ ลายไขว้สีน้ำเงินเนี่ยจะเหมาะสำหรับท่อประกอบใหม่และการทำความสะอาด โดยที่ในท่อยังมีผลิตภัณฑ์อยู่ค่ะ แบบที่สามนะคะ ก็คือ low density ค่ะ โฟมพิกที่มีความหนาแน่นน้อยนะคะ โฟมพิกแบบเปล่านะคะ อันนี้จะเหมาะสำหรับการบำรุงรักษาทำความสะอาดท่อนะคะ ที่ต้องมีการขัดหรือการเป่าแห้งขั้นสุดท้าย หรือการรีดน้ำหลังจากการทดสอบแบบ hydrostatic นะคะ มีให้เลือกสามสีก็คือ สีเหลืองนะคะ ตรงนี้ที่เป็นสีเหลือง แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงค่ะ ความหนาแน่นนะคะ มีตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปอนด์ต่อลูกบาศก์ฟุตนะคะ ซึ่งสามารถต้านทานกรดอ่อน สารละลายกัดกร่อนและไฮโดรคาร์บอนได้ค่ะ โฟมพิกสีเหลืองนะคะ แบบนี้ค่ะ สีเหลืองก็คือตรงนี้นะคะ จะมีรูปทรงกระบอกนะคะ และตรงปลายเคลือบสีเหลืองหนึ่งด้านนะคะ ด้านนี้จะไม่มีค่ะ แบบนี้ ส่วนถ้า low density นะคะ ที่เป็นสีน้ำเงินและสีแดงเนี่ย ก็คือตรงนี้เป็นสีน้ำเงินหรือสีแดงนะคะ จะมีรูปทรงกระบอกที่มีปลายตัดหนึ่งด้านนะคะ แล้วก็ด้านปลายจะโค้งมนเหมือนลักษณะแบบอันนี้ค่ะ ลักษณะแบบอันนี้นะคะ นั่นก็คือปลายตัดหนึ่งด้าน แล้วก็ด้านนี้คือด้านโค้งมนนะคะหนึ่งด้าน ซึ่งอันนี้ก็จะมี เอ่อ เหมาะสำหรับในส่วนของการรีดน้ำภายในท่อนะคะค่ะจะเห็นได้ว่าตรง นี้นะคะจะมีลักษณะหลายหลายแบบให้เลือกนะคะก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของของท่อนะคะความสกปรกที่อยู่ภายในท่อนะคะลักษณะของเอ่อท่อว่าเป็นท่อตรงหรือว่าเป็นท่อที่มีความโค้งไหมนะคะเพราะฉะนั้นในในการเลือกโฟมพิกก็จะต้อง ดูด้วยองค์ประกอบหลายอย่างด้วยกันนะคะแต่ว่าเบื้องต้นที่ที่อยากจะแจ้งก็คืออย่างตัวนี้จะเป็นตัวอย่างในส่วนของ low density นะคะอันนี้จะเป็น medium density นะคะ medium และก็ high density นะคะซึ่งทั้ง medium และ high density เนี่ยจะมีได้ทั้งแบบ แบบนี้นะคะคือการเคลือบทั้งหมดหรือเป็น criss cross ก็ได้นะคะหรือมี wide brush ด้วยนะคะ เราก็จะมีมีหลายแบบให้เลือกด้วยกันนะคะซึ่งโฟมพิกนะคะของ PolyEurope แบบมีหมุดรุ่นพิเศษเนี่ยใช้สำหรับทำความสะอาดท่อที่มีตะกันตะกอนที่แข็งที่สุดภายในท่อหรือคราบไอน้ำในระบบท่ออุตสาหกรรมนะคะก็อันนี้ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาอุปกรณ์ทำความสะอาดท่ออยู่นะคะก็อยากให้นึกถึง โฟมพิกหรือลูกหมูทำความสะอาดท่อ PolyEurope ของ Dacon Trading นะคะสามารถ ทักมาได้หรือส่งอีเมลมาได้นะคะตามข้อมูลที่เราจะทิ้งไว้ที่ด้านท้ายวิดีโอนะคะแล้วก็สำหรับข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมสอบถามมาได้นะคะทางเราพร้อมที่จะให้ข้อมูลแล้วก็เสนอตัว ลูกหมูตัวโฟมพิกที่เหมาะกับหน้างานให้ลูกค้าให้ได้เกิดประสิทธิภาพในการทำความสะอาดท่อให้ได้มากที่สุดค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ